ใช่เออ ที่หนูพูดอ่ะ มันถูกต้องหมดทุกข้อ เพราะหนูเคยเป็นหนูหนูถึงพูดถูกไง ที่หนูพูดเนี่ย แค่พี่เขาถามหนูก็รู้แล้ว เพราะว่าหนูก็เป็นเป็นทุกวันแหละ แต่พี่ต้องไปทำให้ได้นะสิ่งที่พี่ต้องทำให้ได้ คือ ประจวบไม่เห็นมาหลายวันเลย ได้ไงไปรษณีย์โทรแล้ว